สวัสดีค่ะ พบกับปิ่นอีกเช่นเคยนะคะ เพื่อนๆเคยมีปัญหานี้กันไหมคะ เวลาที่เราเห็นโฆษณาของเก้าอี้ ergonomic มาใช่ไหมเราก็แบบว่าอยากได้บ้าง แต่ว่าเราก็ยังมีเก้าอี้ตัวเก่าของเรานะคะ ที่ก็ยังนั่งได้อยู่นะ แล้วก็ไม่ได้พังอะไร จะให้ซื้อใหม่ก็แอบเสียดายตังค์อยู่ วันนี้ปิ่นมีทางออกค่ะ ก็คือการที่เรานะคะ มีเบาะรองนั่งเสริมดีๆสักหนึ่งอันค่ะ และเจ้าตัวเบาะรองนั่งที่ปิ่นจะมานำเสนอในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ Ergotrend รุ่น Combi Chair Sitting Posture Support ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะจะช่วยในการปรับพฤติกรรมการนั่งของเราให้ถูกต้องค่ะ พอเรานั่งถูกแล้วใช่ไหมคะสันหลังของเรานะคะ ก็จะได้รูปแล้วเราก็จะไม่ปวดหลังด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นนวัตกรรมมาจากประเทศเกาหลีเลยนะ เขาออกแบบมาตามหลักสรีรศาสตร์เลยนะคะ จะช่วยปรับให้เรานั่งหลังตรงค่ะ บอกเลยว่าวัสดุดีมาก เป็นพลาสติกนะ แต่ว่าแข็งแรงมากเลยปิ่นลองแบบโยกโยกแรงๆเลยนะ ก็คือบอกเลยว่าไม่เสียทรงแน่นอนนั่งได้แบบนานๆไปเลยค่ะ เบาะนั่งกับพนักพิงนะคะ ก็คือไม่ได้นิ่มแล้วก็ไม่ได้แข็งจนเกินไปนะคะ นั่งแล้วแบบได้รูปมากๆเลย จะบอกเลยว่าสามารถที่จะเอาไปนั่งข้างนอกได้นะคะ ปิ่นลองเอาไปนั่งกับเจ้าสนามหญ้าดูก็สามารถที่จะนั่งได้นะใครเป็นสายแคมปิ้งบอกเลยว่าตัวนี้น่าเอาไปเที่ยวมากแล้วน้ำหนักเขาเบาด้วยนะคะ หรือว่าจะเอามานั่งกับโต๊ะญี่ปุ่นนะคะแล้วนั่งกับโต๊ะญี่ปุ่นนั่งกับพื้นนะเจ้าตัวนี้ก็สามารถที่จะเอามาลองนั่งได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเก้าอี้หวายก็ได้เช่นกันปิ่นลองมาแล้ว หรือใครนะคะมีโต๊ะกินข้าวแล้วก็มีเซ็ตโต๊ะกินข้าวอยากจะนั่งทำงานตรงโต๊ะกินข้าวนะเจ้าตัวนี้ก็สามารถเอาไปวางทับแล้วเราก็สามารถนั่งทำงานได้แบบยาวๆเลยค่ะปิ่นบอกเลยนะคะ ในราคาเพียง 1,690 บาทนะคะ ทุกคนมันไม่แพงเลยนะ แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานของเรามากๆเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ บอกเลยตัวนี้นะคะ ต้องจัดละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะปิ่นหวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ ที่ยังไม่สามารถตัดใจจากเก้าอี้ตัวเก่าได้นะคะ บอกเลยว่าเจ้าตัวเบาะรองนั่งตัวนี้ก็คือเยียวยาหัวใจได้แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะปิ่นขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง FIRSTHEP ให้ปิ่นด้วยนะคะ วันนี้ปิ่นขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย